สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห พี่โอสวัสดีแม่แล้วล่ะ โอมานี่เร็ว โอมาหาป๊าป๊าหน่อย โอครับ โอครับ มาป๊าป๊าหน่อยครับ เดินเร็วๆหน่อยครับ ลูกครับ โอก็จะเดินช้าๆล่ะ โอสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับป๊าป๊าก่อน สวัสดีครับป๊าป๊าก่อน พี่แว่นอย่าทำให้น้องนะ อย่ากวนน้อง น้องจะสวัสดีถ้างั้นไม่ให้สวัสดีถ้างั้น ถ้าไม่สวัสดีป๊าป๊าก็จะไม่คุยด้วยนะ ไม่คุยด้วยนะ สวัสดีครับก่อน ครับลูกครับอุ้ยมันเก่งที่สุดในโลกเลย เนี่ย มันเก่งเห็นไหมเนี่ยสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับพี่ FC ด้วยนะครับ โอ้ก็เก่งที่สุดเลยละครับ ขอมือหน่อยครับ ลูกครับ โอ้ครับ ขอมือหน่อยครับ ลูกครับ ขอมือหน่อยค่ะพี่แว่นค่ะ ขอมือหน่อยค่ะพี่แว่นค่ะ พี่แว่นน่ะไม่สวัสดีค่ะป๊าป๊าเลย โอ้ยวุ่นวายทายถงไว้สูนี่ โอ้ก็สวัสดียังโอ้ก็ยังให้มือไม่ได้ โอ้ลุกขึ้นไม่ได้ก่อนอะ ไหนพี่ตังอยู่ไหน พี่ตังอ่ะเป็นพี่เหลืองไปแล้วล่ะ อันนี้หมดค่ายาไป700 บาทแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หายเนาะเนาะพี่ตังเป็นยีสต์นะครับ ทุกคน ซื้อยาร้านคุณหมอมาให้แล้ว ยาแก้อักเสบ ยาฆ่ายีสต์ แล้วก็ยาแก้อะไรนะ แก้คันเหรอ เดี๋ยวหนูก็หายนะ หนูออกมาจากที่นอนได้แล้วเหรอเนี่ย คงฉวยเนี่ย น่าสงสาร กินอะไรก็ไม่หาย อ้าวคนนี้กินอาหารอย่างเดียวเลยเนี่ย ลองกินยาหมอดูเผื่อหาย ใช่ไหมไม่ดิ ไอ้วันไปไหนแล้วอะ ฮะ กินข้าวแล้วเหรอแม่ กินอาหาร เขากินอาหารเม็ด ยังไม่กินข้าวนะพี่ตังนะ พี่ตังเป็นพี่เหลือง ทาขมิ้นให้นะครับ พากันไปไหนอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย พากันมาทำอะไรครับ คุณผู้ชายครับ อุ้ยงาช้างออกดอกสวยๆเนี่ย เฮ้ยเสียงห่าง เสียงห่างห่าง เสียงห่างห่าง เฮ้ยอย่าไปนะทางนั้นน่ะ แม่ดิ๊กพาลูกมานะลูก มันไปไม่ได้นะมาหาน้องเร็ว โอ้ก็ยังไม่ไปเลยแหละป๊าป๊าโอ้ก็หาที่เกี่ยวชิงกระชอกอ่ะ โอ้ก็หาที่ชิงกระช่องอ่ะมันไม่เห็นที่จะชิงกระช่องเลยแหละมันอายเป็นละ เออมันเล่นกองทรายนี่แบนแต่แต่อีกแหละโอ้ แบนแต่แต่อีกแล้ว ใช่ไหมแม่ดิก ก็ใช่อ่ะดิกะนี่ก็มันนอนเล่นกองชายจนแบนแต่แต่ไปเลยว่าแล้วบอกอ้วนเนี่ย มาชิ้นกระช่องให้คนอื่นเขานั่งดมว่า โอ้ โอ้เป็นคนเก่งใช่ไหมลูกโอ้ยหลังใครมันอันทุยๆเนี่ย เอารักแม่แหละ รักแม่เหรอแล้วพี่แว่นรักใครไหมเนี่ยมันไม่มาหาเลยล่ะ แว่น แว่นไม่มาหาป้าป้าล่ะ เอาไม่ดีแล้วมาเลียกล้องทำไมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะเหมือนกันเหรอลูกหนูก็สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บพอแล้วพอแล้ว ดูดิบอกว่านั่งลำทำอะไร โอ้ก็จะส่องดูไก่เผื่อไก่วิ่งข้ามมาแล้วโอ้ก็จะไปฉวบเลย <laughs> ใช่ไหมใช่เหรอ <laughs> ไหน เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวตาตาก็ก่อกำแพงตรงนี้ขึ้นแล้วล่ะ ไหนเก๊กหล่อหน่อย เก๊กหล่อ ทำไง ทำสวยๆหน่อยดิ เป็นคนสวยเหรอคนนี้อ่ะ นี่ก็เป็นคนงามอ่ะลูกก็เลยงามมันดีเลยอ่ะทุกคนเลยอ่ะ โอ้ครับ โอ้ก็จะนั่งอ่ะโอ้ไม่สนใจเลยล่ะ พี่แว่นเนี่ยไปตรงนั้นนะลูก ใครจะนั่งรถ ใครจะขึ้นรถเปล่า เนี่ยมีรถเข็นเนี่ย รถเข็นว่างแล้วเนี่ย นั่งหรือเปล่า บึนบึนเปล่าลูก โอ้บึนบึนเปล่าเนี่ย มาดิ ใครจะนั่งไม่ดิกเหรอ เนี่ย ใครจะนั่งบึนบึน บึนบึนเปล่าเนี่ย ว่าน ขึ้นเปล่าลูก บึนบึนไหม บอยโอ้ก็จะไปหาแม่แล้วโอ้ยังไม่ได้สวัสดีแม่เลยล่ะ โห ไม่สนใจป๊าป๊าเลยอ่ะ อุ้ยพริกแม่โตหมดแล้วอ่ะ มีดอกแคด้วย เดี๋ยวพี่ตังก็จะกินยาพี่ตังกินข้าวก่อนนะ ฮะ กินอาหารแล้ว กินยาได้สิถ้างั้นนะ
จะพูดสิล่ะ
โอ้ลืมไปเขารู้ความ
แล้วขนมอีกแล้ว
<laughs> อืม ใหญ่เหรอ เฮ้ยไปไหนอ่ะ
วันนี้นี่ถ่ายมันเหรอ
เอาแอบดูกล้องวงจรปิด
ไอ้สาวได้ปลูกแม่แบบนี้แหละ
ว่าอยู่ นั่นไปตามแม่ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแม่มา ไม่ต้องไปตามหรอก เธอนี่น่ะไปรอตาตาหนูไปเร็ว นั่นเห็นไหมน้องไปรอตาตาแล้ว6 โมงแล้ว6 โมงแล้ว มารอตาตากันแล้ว ใช่ไหม ตาอ้วน โอ้ก็ไม่รอตาตาเดี๋ยวตาตาก็มาล่ะ โอ้ก็จะมาแอบดูสาวด้วยล่ะ สาวมีเปล่ามีสาวเปล่าโอ้ เนี่ยเขาทำถนนใหม่นะครับทุกคน เขาทำถนนใหม่นะครับ เขากำลังทำถนนใหม่นะครับ จะลาดยางใหม่นะครับยกถนนขึ้น น้ำจะได้ไม่ท่วมถนนเร็วนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ รอตาตาก่อนดิไปไหนอะแม่ดิกยังไม่ไปเลย ไปหายายเหรอครับ หายายเหรอครับ โอ้ก็จะนั่งตัวรอตรงนี้ตรงนั้นมันเจ็บก้นเหรอ อ่ะเห็นไหมแม่ดิกนั่งแล้วอ่ะ แม่ดิกนอนรอตาตาแล้วอ่ะ โอ้ก็รอเหมือนกันล่ะทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ อันนี้ป๊าป๊าแอบส่องดูอ่ะอันนี้แอบส่องดูโอกับพี่แว่นนะ เฮ้ยพี่แว่นเอาไหมเอาหินไปทำอะไรอ่ะ อ๋อมันเอาข้าวไปฝังไว้นี่นะ ใช่ไหม จริงด้วยจนแข็ง แล้วมันจะกินได้ไง เอาไปแล้วไปแล้วโอ้ยกินมั่วเลยอ่ะขี้ดินเต็มเลย ขี้ดินเต็มเลย
เอาเข้าไปในบ้านนี้
มันเอาข้าว <laughs> มันเอาข้าวไปฝังไว้ อย่าไปกวนพี่นะลูก นั่นเห็นไหมมันขู่ไว้แล้ว เอาไปกินใส่หมอนซะด้วยเอา โอ้ยอ้วนจะเอารองเท้าไปไหน นั่นเอารองเท้าแม่ไปอีกแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีความสุขเลยเชียวนะ เอามาของแม่มันจะขาดเร็วๆ ไปเก็บไว้ให้แม่นะครับลูกครับ ไม่เอาเหรอครับเอาไปเก็บไว้ให้แม่นะครับลูกครับ อย่าดื้อนะครับ ไปเก็บให้แม่เร็วแม่จะใส่แล้ว เร็ว ห้ามกัดของแม่ขาดนะ ไปเอาไปเก็บให้แม่ปะเก็บให้แม่นะ ขอ หน่อยครับ ขอหน่อยครับโอ้ครับโอ้ยเก่งจังเลยอุ้ย ขี้ดินเต็มขาป้าเลยเหรอ ขอนะครับลูกครับขอนะครับ ขอได้ไหมครับ เอารองเท้าไปให้แม่ใส่นะครับ ใช่ไหมแม่ดิ๊กฮ่าแม่ดิ๊กอ่ะ แม่ดิ๊กยังรู้เลยอ่ะเห็นไหม ไปเอารองเท้าไปให้แม่จ๋า เร็วเอาไปให้แม่สิถ้างั้นนะถ้าไม่ให้ป้านะอุ้ย อุ้ยดูสิ เป็นเด็กดื้อไม่มีใครรักแล้ว โอ้ ดูแม่มาแล้วอะ ขอนะครับ ขอนะครับอ้วนครับ โอ้ครับป๊าป๊าขอนะครับ ขอนะครับ ขอนะ เอาไปให้แม่นะ ไปเอาไปให้แม่นะครับ ไป เอาไปให้แม่นะครับ ไป ไม่มีอะไรหรอกเอาไปให้แม่เร็ว เอารองเท้าให้แม่ก่อนเร็ว อย่ามางอนหลาย ไปแล้วเด้อไปหาแม่จ๋าแล้วแม่ดิกพาลูกมา มันฉลาดบอกแล้ว มันฉลาดบอกแล้ว
เหลือสามเม็ด
โอ้โหเม็ดไหนไปล่ะ
เม็ดขาว
มันเอาออก โอ้ย เดี๋ยวป้าล้างมือก่อน ดูดิ ดูดิ จะเศร้าขั้นดูนี่ตังเลย เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับเอายาให้พี่ตังกินก่อนนะครับ